โหทุกคนแนนจะให้ดูความดกของมะเขือ โอ้โห ดู สุดยอดเป็นมะเขือเขาเรียกว่ามะเขืออะไรมะเขือไข่เต่าม่วงนะคะ ถ้าเป็นมะเขือไข่เต่านี่คือออกลูกได้ดกมากนะนี่คือกินกับน้ำพริก ใครที่ได้มะเขือไปนะคะ ถ่ายรูปให้แนนดูบ้างนะว่ามะเขือเป็นยังไงติดดอกออกลูกหรือยังนะคะ ที่สวนของแนนกินไม่ทันเลยทุกคนออกลูกทั้งมะเขือยาวนะคะ ยาวเขียวยาวม่วงโอ้โหน่ารักตะมุตะมิมากนะคะอ้วนอ้วนน่ารักมากนะ แล้วก็มะเขือเปราะทุกคนดูสิโอ้โห เต็มต้นเลยทุกคนดูข้างใน อย่างเยอะค่ะมะเขือวู้ดูสิใครที่ได้ไปแล้วปลูกมะเขือติดดอกออกลูกแล้วนะคะ ถ่ายเข้ามาโชว์รูปให้แนนดูได้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยออกลูกเยอะมากนะคะมะเขือเปราะอย่างเยอะเลยวันนี้นะคะ ถ้าใครปลูกเห็นไหมคะแนนปลูกอันนี้ประมาณ10กว่าต้น ใครที่ปลูกที่บ้านนะคะ ปลูกหลากหลายนะคะ ทุกคนก็จะมีผักให้เก็บแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวของแนนเก็บไม่ทันทุกคนลูกใหญ่มากนะนี่ปลูกในกระถางยังได้เก็บเลยดังนั้นใครที่อยากปลูกกระเจี๊ยบกินเองนะคะแนนปลูกในกระถาง10 นิ้วเห็นไหมคะ ติดดอกออกลูกได้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกใหญ่มากทุกคนนี่ อันนี้หน้าสวนนะคะ ปลูกกลางแจ้งค่ะ